วินาทีของชีวิต
ค่ะ
มีเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นนะฮะ ปทุมธานีที่นี่มีแต่เรื่องเขาโพสต์ครับเรื่องราวของหนูน้อยไปกับแม่แม่พาไปกินก๋วยเตี๋ยวหมู แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับนี่จะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ เด็กแบบกำลังแบบ คือ ทำยังไงดีแม่ก็พยายาม
โอ้ยไปอุ้ม
แม่ก็ ตบทำไงดี
ไปตบหลังอุ้มโอ้
ตอนนั้นแม่ตบหลัง
เออ
บังเอิญว่าเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเห็น
เออ
แกรู้ละ
มีอาการ
ต้องมีอะไรติดคอติดหลอดลมเด็ก
เออ เออ
แกเข้าข้างหลังเลย
อืม
แล้วก็เอาท่า เอามือสองมือประสานแล้วเหน็บไปที่ลิ้นปี่แล้วก็เขย่า3 ครั้งครับปรากฏว่าเศษหมูกระเด็นออกมาจากปากเด็ก
โอ้ ยโถ
เด็กนี่ ร้องไห้ตอนแรกร้องไม่ออกหน้าตาปากเขียวแล้วนะคุณรัชนี
อืม
คือเรื่องอย่างนี้นะครับ เรียกรถพยาบาลก็ไม่ทันนะ
ใช่
มันเป็นเสี้ยววินาที
ต้องช่วยตอนนั้น
แล้วบังเอิญว่า เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ย แกสามารถทำได้
อืม
คุณแม่ยังเข้าไม่ถูกทางเลยนะ
อ่ะให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งเนี่ยลูกเป็นละ
เนี่ย เด็กอึกละอึกละ
แล้วนั่งอยู่ข้างแม่ด้วยแม่ก็ได้แต่ลูบหลัง
แม่ก็ตบหลังแม่ก็ตบหลังลูบ ทำไงดีแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเอายก
เอา ทำไม่ถูกเลย
เขย่าก็ไม่ถูกวิธี
มาแล้วค่ะเจ้าของร้านมาแล้วค่ะ
เห็นไหม เจ้าของร้านรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับมีอะไรติดหลอดลมเด็กแน่นอนเข้าข้างหลังเลยเขย่า3 ครั้งครับหมูกระเด็นออกมาจากปากเด็ก
โอ้ย
โอ้โหเป็นนาทีชีวิตจริง นะครับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวรายนี้ชื่อว่าคุณรัตติกรครับหรือว่าคุณเพชรอายุ35 ปี
อืม
แกบอกว่าตอนนั้นแกกำลังเดินความดูความเรียบร้อยบริการลูกค้าอยู่พอดีเลยคนในร้านก็เยอะเลย
อืม อืม
สังเกตเห็นว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งมีอาการเหมือนกับอาหารติดคอเลยแม่ก็กำลังช่วยแต่เศษอาหารก็ยังไม่ออกแกก็เลยรีบปุ๊บเข้าไปช่วยเลย
อืม อืม
สังเกตว่าน้องตอนนั้นปากเปลี่ยนสีละ แม่กับป้านี่จะหารถนำส่งโรงพยาบาลแล้ว
อืม
แกมองแล้วว่ายังไงก็ไม่ทันการละ
อืม
แกต้องตัดสินใจละเอาความรู้ที่เคยดูมานะครับเขาพูดกันพูดอะไร
ดูที่ไหนอ่ะ อืม
ดูใน YouTube บ้างดูในสื่อบ้างอะไรต่อมีอะไรบ้างเนี่ยนะ
โอ้ดีดีดี ค่ะ
แกก็เอามาใช้เลยนะครับวิธีการช่วยเหลือคนเศษอาหารติดหลอดลมทำยังไง
อืม
นะครับเข้าไปอุ้มข้างหลังแล้วเอาสองมือคล้องมาด้านหน้าแล้วก็กระทุ้งติดกัน3 ครั้งหมูร่วงออกมาจากปากเด็ก
อืม แม่
โอ้โหเด็กร้องไห้ออกมาได้นี่ถือว่าผ่านแล้ว
ค่ะ
นะครับเป็นการช่วยเหลือที่ถูกวิธีแล้วก็ โอ้โหแต่ละคนที่อยู่แถวๆนั้นตกใจหมดเลยนะใจหายใจคว่ำอ่ะ
ปลอดภัย อืม
กลัวว่าเด็กจะเป็นอะไรส่งโรงพยาบาลไม่ทันแน่นอนนะครับ
โอ้โห
นี่เอาลองฟังดูนะฮะท่านผู้ชมครับ
เดินผ่านไปแล้วก็เลยวิ่งกลับมาเห็นแม่เขากำลัง แบบเหมือนกำลังตีลูกอยู่ครับแบบตบลูกอ่ะผมก็เลย จากด้วยความที่เคยเห็นในคลิปว่า มันจะต้องทำแบบอย่างนี้นะก็เลยวิ่งเข้ามาหาน้องเขาเลยแล้วก็อุ้มน้องเขาแล้วก็กระแทกประมาณ สามทีแล้วก็เศษหมูเนี่ยกระเด็นออกมา โหผมคิดแค่ว่า ต้องช่วยน้องให้ได้ฮะก็คือแบบ ตกใจมือไม้สั่นหมดเลยมือไม้สั่นหมดเลยว่าเฮ้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ากลัวว่าน้องจะเป็นอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ
มันต้องใจเด็ดด้วยนะครับ
ต้องตัดสินใจเร็ว
เพราะว่า มือไม้สั่นแกมือไม้สั่นนะ
อืม อืม
แล้ว เอ๊ะมันจะได้ไหมแต่ว่าในวินาทีนั้นแกต้องตั้งใจบอกว่าอยากจะช่วยเด็กให้ได้
อืมอืมอืม อืมเด็ก
ก็ช่วยได้จริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แกทำถูกวิธีด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ลุ้นเนาะว่าเราทำอย่างนั้นมันจะออกไม่ออกด้วยนะบางทีอ่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองพวกเราทั้งหลาย
ไม่เคยทำอ่ะ ค่ะ
มีเวลาเราก็เรียนรู้วิธีการช่วย่ชีวิตเบื้องต้นแบบนี้นะครับสำหรับคนเสร็จอาหารไม่ต้องหมูหรอกครับบางทีเมล็ดข้าวนี่แหละ
ใช ค่ะ อืมดิฉันอะเมล็ดพริก
ของคุณเม็ดพริกเลยอ่ะ
เม็ดพริก
เม็ดใหญ่ไหมที่มันแบบพุ่งออกมาน่ะคุณสังเกตไหมตอนคุณรัชนีนะ
เนี่ยยังจำไม่ได้ว่าเป็นพริกหรือข้าว
เม็ดพริกเหรอ แหมเม็ดข้าวไม่ใช่พริกหรอกไม่ใช่พริกหรอกแต่อะไรก็แล้วแต่นะ
ข้าวใช่ไหม แต่ไม่ใหญ่แต่ไม่ใหญ่เลยนะนิดเดียว
อะไรก็แล้วแต่นะเล็กๆเนี่ยมันก็เป็นไปได้หมดเลยนะครับมันสามารถจะติดได้เพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยครับเขาให้ไปเอามือคล้องเข้าข้างหลังปั๊บนะครับมือประสานกัน
อืม
แล้วอุ้งมือของเราเนี่ยทาบที่บริเวณลิ้นปี่เนาะ
อืม
ลิ้นปี่ก็คือใต้ราวนมอะครับ
อืมแต่
แล้วก็กระแทกเข้ากับลำตัวเราปึ๊กอย่างเงี้ยปึ๊ก
แล้วถ้าอยู่คนเดียวอ่ะคุณกำ